เทรด Blitz Option ในสูตรอาจารย์หมีเข้าใจง่ายๆใน หนึ่ง นาทีเป็นอย่างไร เราไปดูกัน เริ่มต้นจากการใช้ indicator ครับ ไปที่ยอดนิยมเลือก Parabolic เอส เอ อาร์ ครับ เซตเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ แล้วก็ ศูนย์จุดสอง กดใช้งานนะครับ อีกเส้นหนึ่งคือเส้น moving average ครับ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ เราตั้งค่าเป็น แปด ครับ แล้วก็เป็น เอส เอส เอ็ม เอ นะครับ กดใช้งานเท่านี้เองครับ วิธีการใช้นะครับ ให้ดูกราฟครับ อยู่บนเส้นบน เอส เอ อาร์ ให้ทาย call นะครับ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ใต้เส้นใต้ เอส เอ อาร์ ครับ ให้ทาย put นะครับ เรามาทดสอบดูกันครับ ตอนนี้นะฮะกราฟมันอยู่บนเส้นบน เอส เอ อาร์ ครับทาย call เลยครับอ่ะผมเล่นสัก สอง win นะฮะ ลองดูว่าได้หรือเปล่าอ่ะได้แล้วหนึ่ง win นะครับอ่ะลองอีกทีครับว่าได้ไหมนะฮะ ลุ้นไปครับ เป็นยังไงครับ เรียบร้อย เรามาดูวิธีการฝั่งทาย put บ้างครับเพื่อนครับ ลองดูฮะกราฟอยู่ใต้เส้นใต้ เอส เอ อาร์ ทาย put ครับ เป็นยังไงฮะ ลองดูซิได้ไหมได้ไหม ยังเจ้าอยู่ครับอ่ะกดอีกรอบหนึ่งครับ ผมเล่นสักสอง win นะครับว่าเป็นยังไงอ่ะได้ละหนึ่ง win นะครับอ่ะจัดไปอีกสักรอบหนึ่งครับ เห็นไหมฮะว่ามันทำกำไรได้นะครับ หวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะ